โอ้ยรูปหมานี่มันช่างร้าย ว้าว อ้าถ้าคุณเคยประสบกับภาวะฉุกเฉินเรื่องเสื้อผ้าเหมือนอย่างวิกกี้ตอนนี้แล้วก็เรามีเคล็ดลับดีๆเพื่อซ่อมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็วที่จะช่วยให้คุณกอบกู้วันและหน้าตาของคุณได้หยิบกระดาษและปากกาขึ้นมาคุณกำลังจะได้รับชมเคล็ดการจัดการเสื้อผ้าแบบ DIY แล้วไม่ว่าของหวานเมื่อคืนวานจะส่งผลอะไรตามมาหรือคุณแค่ขยับแข้งขาผิดทิศผิดทางการฉีกขาดก็เกิดขึ้นได้เย็บรอยแรกจากด้านในตะเข็บออกมาด้านนอก จากนั้นให้เย็บอีกฝั่งหนึ่งคราวนี้ทำด้านนอกทำกลับไปมาซ้ำไปซ้ำมาเหมือนผูกเชือกรองเท้า ขณะที่คุณเย็บไล่ขึ้นมาทำให้ด้ายเรียบแต่อย่าตึง เห็นไหมง่ายๆ เมื่อคุณเย็บถึงด้านบนสุดให้เย็บจนจบและดึงด้ายเบาๆเพื่อให้รอยเย็บกระชับเข้าหากัน ดูสิเริ่มดูเหมือนตะเข็บธรรมดาแล้วคุณจะไม่เห็นกระทั่งรอยด้ายเลย เพื่อเตรียมพร้อมรับมือให้เก็บเข็มและด้ายไว้ในกระเป๋าถือหรือกระเป๋าหลังเสมอเพื่อที่คุณจะได้แก้ไขสถานการณ์เลวร้ายได้อย่างรวดเร็วไม่มีใครควรรู้หรอกว่าคุณกำลังสวมกางเกงในสีอะไร ไม่มีอะไรเท่าคืนที่ มีชีโตสกับคลิปวิดีโอ ฉันยังไม่ได้ดูอะไรบ้างนะเควินเขาจะเอาอะไร ฉันลืมไปเลยว่าเรานัดไปดินเนอร์กัน ต้องเตรียมตัวแล้ว ใส่อะไรดีอะ กระโปรงยีนช่วยชีวิต ว้าวมันน่ารักจริงๆ แต่เสื้อ อันนี้ไม่โออ่ะ ฉันน่าจะซักผ้าไว้นะ เนี่ย มีคราบใหญ่มากเลยบนเสื้อ หรือควรจะโทรไปยกเลิกดีอะ หรือว่าจะไปทั้งอย่างนี้เลย เฮ้ยทำไมลิลลี่มาช้าจัง เฮ้ยเควินชุดน่าสนใจดีนะ วันซักผ้าน่ะก็รู้ๆกันเนาะสั่งอาหารกันเลยไหม ไม่ใส่ตัวนี้ไม่ได้แน่ โอ้ย เดี๋ยวนะมีแผนละ เห็นเสื้อตัวเก่านี้ไหม กลับด้าน แล้วม้วน แล้วก็เอามาสวมหัว ทำเหมือนใส่เสื้อปกติ ดึงลงมาให้มากเท่าที่ทำได้ พับผ้าส่วนเกิน แล้วดึงลงมาเล็กน้อย ว่าไงคนสวย เสื้อตัวนี้ดูเหมือนใหม่เลย ออกไปเดทดีกว่า ไงเควิน เฮ้ โอ้ เธอดูดีมากเลย เสื้อใหม่เหรอ ประมาณนั้น เสื้อโปรดตัวเก่าของฉันน่ะ สีมันเหลืองเกินไปไหมนะ สีฟ้าก็ยังไม่โดน ไม่มีเสื้อผ้าเหมาะๆเลยอะ ทำไมทุกอย่างดูน่าเกลียดไปหมด จำไม่เห็นได้เลยว่าซื้อตัวนี้มาด้วย นี่ฉันละเมอช็อปออนไลน์อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ นี่มันเสื้อที่ฉันใส่ตอนเด็กนี่ เรามีช่วงเวลาที่สนุกสนานด้วยกัน เหมือนตอนที่ตุ๊กตาของฉันได้รถคันใหม่ มันเจ๋งไปเลย และอย่าให้ต้องเริ่มเล่าเรื่องปาร์ตี้น้ำชานะ ฉันฝึกการอ่านตอนใส่เสื้อตัวนี้อยู่ด้วย ห้ามพูดตอนมีอาหารอยู่เต็มปากนะ ฉันลืมเสื้อตัวนี้ไปได้ยังไงเนี่ย แต่มันดูเชยไปหน่อยแฮะ คิดว่าฉันจะทำให้มันดูทันสมัยได้ไหมนะ มีเสื้อตัวเก่าที่ต้องการดัดแปลงอยู่หรอ ตัดเลย เห็นชิ้นส่วนพวกนี้ไหม เย็บติดกันแบบนี้ ทำทั้งสองด้าน ใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย ว้าว เสื้อดูน่ารักจังเลย ไงเจนนิเฟอร์ เธอพร้อมยัง ขอเวลาฉันอีกเดียวนะ เสื้อเชิ้ตตัวนี้ล่ะ มันจะโอไหมนะ ไม่อะ เจนนิเฟอร์ เราจะสายกันแล้วนะ แฟชั่นเนี่ยเป็นอะไรที่จะมาเร่งกันง่ายๆไม่ได้นะแอนนี่ อืม อะไรก็ใส่เข้าไปเหอะนะ ไม่สิฉันต้องเลือกให้มันเข้ากัน อ๋อฉันเลือกไม่ถูกระหว่างสองชุดเนี้ย เจนนิเฟอร์ ทำแบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะ เธอต่างหากที่ไม่แฟร์กับแฟชั่นแอนนี่ อ๋อรอแป๊บหนึ่งนะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว แขนซ้าย แล้วก็แขนขวา แล้วก็ติดกระดุมซะ สุดท้ายก็มัดตรงนี้ มัดเป็นโบให้เรียบร้อย และเกือบเสร็จแล้ว สอดเข้าไปให้แน่น แบบนี้เลย yes นี่แหละที่ฉันต้องการ ชุดเนี้ยสวยที่สุดในโลกเลยแหละ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยจริงไหมเจนนิเฟอร์ เธอรอจนกลายเป็นโครงกระดูกเลยเหรอ การอุทิศตัวเพื่อแฟชั่นของเธอครั้งนี้จะไม่สูญเปล่าแน่นอน เดี๋ยวอีกชั่วโมงเจอกันที่หาดนะ เตรียมของเลยดีกว่า นี่กระเป๋า ใส่ชุดอะไรดีนะ ชุดใหม่แง่ละ น่ารักจริงเลยอ่ะ เอาใส่ในนี้ก่อน เจ้านี้ก็ลืมไม่ได้เลย พร้อมแล้ว โอ้ เกือบลืมรองเท้าแตะแน่ มันอยู่ที่ไหนสักแห่งในนี้แหละ ไม่ใช่อันนี้ นี่ของใครอ่ะ โอ้ ไม่ ปิ้งปอง ปิ้งปอง มันพังนี่ ดูรองเท้าพังๆนี่สิ ไม่ได้ไปหาดแล้วมั้งเนี่ย ขอฉันดูหน่อย รู้แล้ว เอากระดาษรองอบมา แล้ววางหลอดหลายๆอันบนกระดาษ ยิ่งหลายสีเท่าไหร่ยิ่งดี พับกระดาษทับหลอดไว้ แล้วรีดทับด้วยเตารีด หลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง นาทีก็ยกกระดาษออก ตอนนี้ก็จะได้เป็นแผ่นใหญ่ แต่ยังไม่เสร็จนะ วาดรอยเท้าของคุณบนกระดาษแล้วตัดออก จากนั้นวาดร่างลงบนแผ่นหลอด ดูดีใช่ไหมล่ะ เอากระดาษออกได้ แล้วเริ่มตัดได้เลย ชิ้นที่ตัดออกมาจะเป็นสายคาด แค่ทากาวร้อน ดูรองเท้าน่ารักนี่สิ มาลองใส่กันเลยไหม อีวา ชอบรองเท้าใหม่ของฉันไหม ฉันทำแบบพิเศษน่ะ มันน่ารักสุดๆเลย เตรียมเก็บของไปเที่ยวอยู่เหรอเฮนรี่ คุณต้องใส่ทุกอย่างลงไปในกระเป๋าเป้ใช่ไหม อีกอย่างนี่ก็เป็นแค่ทริปสั้นๆสองวัน อืม แต่เดี๋ยวก่อน ไม่เอานะ ช่วยใส่ให้หมดหน่อยเหอะ บางทีถ้าฉันใส่ยัดเข้าไปมากกว่านี้มันจะพอดีหรือเปล่านะ ไม่งั้นฉันจะไปไม่ทันเวลาแล้วนะ ว่าไงเฮนรี่แพ็คของไม่ได้หรอ โอ้ยเธอดูไม่เหมือนคนแพ็คของเลย ให้ฉันบอกวิธีแพ็คของที่แม่สอนมา มันไม่เคยทำให้ฉันเจอปัญหาที่ไม่พอเลย หยิบเสื้อยืดมาก่อนแล้ววางบนโต๊ะ พับแขนมาชนกันไว้ตรงอก จากนั้นให้หยิบสิ่งของอื่นๆอย่างผ้าขนหนู ชุดเสื้อชั้นในและถุงเท้ามาวางด้านบนแบบนี้ ยกเสื้อส่วนบนที่มีทุกอย่างวางบนนั้นขึ้นและม้วนลงมาด้านล่าง เหมือนเวลาทำบริโต้กินเองที่มีเสื้อผ้าอยู่ในนั้นแทนถั่ว แน่ละ เห็นถุงเท้าที่โผล่ออกมาด้านข้างไหม สวมมันลงไปในแต่ละฝั่งเพื่อให้เสื้อผ้าที่คุณม้วนไว้แนบสนิทอยู่กับที่ แค่นี้คุณก็แพ็คของรวมกันได้แล้วเห็นไหม เยี่ยมเลย คราวนี้คุณจะพาคู่หูบริโตไปไหนมาไหนก็ได้ โอ้ว้าว แบบนี้ใส่ในกระเป๋าได้พอดีเลย และส่วนที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างของวิธีการพับแบบนี้คือเสื้อผ้าของคุณจะไม่ยับเลย ไปเร็ว เราสายแล้วนะ ใช่เลย คืนนี้เราจะดูหนังกัน และเราจะดูเรื่องรักเธอหมดใจ ขีดไว้ให้โลกจารึกเป็นรอบที่ร้อย เราแค่ยังดูไรอันกอสลิงไม่หนำใจใช่ไหมเธอ อู้ เธอเอาข้าวเกรียบมาด้วยนี่นา เลือกได้ดี เราดูเรื่องนี้ได้ไม่เคยเบื่อเลย โอ้ไม่ เธอจำไม่ได้เหรอว่าเขาคือใคร ไม่นะ เขาเป็นคนรักเธอไงจำได้ไหม โอ้พระเจ้า ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้อีกแล้ว โถ พวกเขาตายทั้งที่ยังจับมือกันไว้ หวานสุดๆ ทำไมเราถึงยังคิดทุกทีนะว่าตอนจบของเรื่องนี้จะแตกต่างไปจากเดิม ว้าวอืม อืม วิกกี้ ช่วยพี่สาวหน่อยได้ไหม โอ้ ดูเหมือนฉันจะเกี่ยวเสื้อเธอลุ่ยน่ะ ขอโทษนะ เดี๋ยว ฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันขอยืมกิ๊บติดผมสักประเดี๋ยว ถ้าคุณเคยดึงไหมพรมสเวตเตอร์ลุ่ย ให้เกี่ยวไหมพรมกับกิ๊บติดผมแบบนี้ จากนั้นเสียบกิ๊บกลับเข้าไปในเสื้อสเวตเตอร์และดึงออกจากรูอีกฝั่ง เห็นไหม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย ลองเข้าไปดูใกล้ๆ เกี่ยวไหมเข้ากับกิ๊บ ดันเข้าไปแบบนี้ และดันผ่านไปทางรูอีกฝั่ง รอยลุ่ยหายไปแล้ว โอเค ฉันหายโกรธละ ขอบใจ ว้าว วิกกี้ ดูหน้าเธอสิ อืม เฮลลี่ เชิญเธอพูดไปเถอะ โอ้ยอาทิตย์หน้าดูกันอีกรอบไหม เอาสิ